สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการของเราอีกครั้ง วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ จากการถอดบทเรียนชีวิตของพระอาจารย์ดล ปภากโร หรือที่รู้จักกันในนามครูบาดล วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ซึ่งเรื่องราวของท่านเนี่ยมันเป็นเหมือนจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ ที่ทำให้ชีวิตของคนคนหนึ่งพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องราวที่ฟังแล้วสัมผัสได้ถึงความจริงใจแล้วก็ความมุ่งมั่นมากๆเลยนะคะ จากคนที่เคยใช้ชีวิตทางโลกอย่างเต็มที่ ทั้งกินเหล้า สูบบุหรี่ เล่นการพนัน แต่สุดท้ายกลับมาเจอทางธรรมแล้วตัดสินใจ หักดิบทุกอย่างเพื่อก้าวสู่เส้นทางของนักบวชได้อย่างเด็ดเดี่ยวมากๆค่ะ
ผมว่าจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจเลยก็คือ ตอนที่ท่านเริ่มต้นจากการเลิกอบายมุขทีละอย่าง ทั้งเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ เลิกหวย เลิกการพนัน แล้วก็หันมาอ่านหนังสือธรรมะตามห้าง หรือตามวัดที่เขาแจกเป็นทาน จนได้อ่านประวัติของหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวัน แล้วก็เกิดความกลัวในเรื่องของบาปกรรมขึ้นมา
ฟังแล้วเข้าใจเลยค่ะว่า จากความกลัวในเรื่องของบาปกรรมนั่นแหละ มันเลยเป็นแรงผลักดันให้ท่าน เริ่มต้นศึกษาธรรมะอย่างจริงจัง จนกระทั่งวันหนึ่งได้มาเจอกับพระสิ้นคิดใน Facebook ซึ่งคำคำนี้เนี่ยมันไปสะกิดใจท่านเข้าอย่างจังทำให้ท่านตัดสินใจเดินทางมาหาครูบาอาจารย์ถึงที่วัดป่าเลยค่ะ
ครับ จากคนกรุงเทพที่ทำงานในโรงแรม ห่างไกลจากวัดป่ามาก แต่ความสงสัยในคำว่าสิ้นคิดเนี่ย มันทำให้ท่านต้องเดินทางมาพิสูจน์ด้วยตัวเองถึงที่วัด แล้วก็มาขอลาบวชกับหลวงตา ทั้งๆที่ยังไม่เข้าใจคำว่าสมาธิหรือวิปัสสนาเลยด้วยซ้ำแต่สิ่งที่ทำให้ท่านตัดสินใจได้ในที่สุดคือคำพูดของหลวงตาที่ว่า มึงจะรู้ได้ยังไง ว่าพรุ่งนี้มึงจะตาย
โอ้โห ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ เป็นคำพูดที่ทรงพลังมากจริง ๆ นะคะ มันทำให้ครูบาดลฉกคิดได้ว่า ชีวิตคนเรามันไม่แน่นอน จะรอให้พร้อม หรือรอไปอีก สองถึงสาม ปีตามที่ตั้งใจไว้เนี่ย มันอาจจะไม่มีวันนั้นก็ได้
ใช่ครับ และถึงแม้ว่าการเดินทางบนเส้นทางนักบวชในตอนแรกจะไม่ง่ายเลย ท่านเล่าว่าพรรษาแรกนี่เกือบจะไม่รอดเลยนะครับ มีความคิดอยากจะสึกอยู่ตลอดเวลา เพราะมันเป็นการเปลี่ยนชีวิตที่ต้องฝืนใจและฝืนความรู้สึกตัวเองทุกอย่าง จากที่เคยตามใจตัวเอง อยากกินอะไรก็ได้ อยากนอนเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ตอนนี้ต้องมาอยู่ในกรอบของพระวินัย ต้องฉันมื้อเดียว
นั่นแหละค่ะ เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก เพราะท่านบอกว่าในระหว่างที่ภาวนาหรือปฏิบัติธรรมเนี่ย ความคิดตกเก่า เรื่องไม่ดี หรือแม้แต่อารมณ์ไม่พอใจต่างๆ มันจะผุดขึ้นมาเต็มไปหมด แต่ท่านก็เลือกที่จะทนและอดทน จนผ่านมันไปได้ เพราะท่านมีความเชื่อมั่นในครูบาอาจารย์ และในธรรมะของพระพุทธเจ้า
ผมว่านี่คือแก่นของเรื่องราวเลยครับ คือการมีขันติหรือความอดทนที่จะก้าวข้ามความยากลำบากต่างๆ ไปให้ได้ ท่านบอกว่ามันไม่มีอะไรมาโดยง่ายๆหรอก มันก็ต้องผ่านความยาก ผ่านการทดสอบทั้งหมดแหละ ซึ่งคำนี้เป็นเหมือนบทสรุปที่ชัดเจนที่สุดสำหรับเรื่องราวของท่านเลยครับ
เห็นด้วยเลยค่ะสำหรับคุณผู้ฟังที่กำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ หรือแม้แต่เรื่องความรู้สึกของตัวเองที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกันไปหมด อยากให้ลองพิจารณาคำสอนของครูบาดลดูนะคะ ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของเราเนี่ย อาจจะไม่ได้มาจากการรอให้ทุกอย่างพร้อม แต่มาจากการกล้าที่จะหักดิบและอดทน เพื่อสร้างชีวิตใหม่ที่เราต้องการจริง ๆ ค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่มาร่วมรับฟังเรื่องราวดีๆ ในวันนี้ และพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ